ปีไงไงมัน
ใจเย็นๆจะเอาจักหน่อยก็ละ
ปีแบ่งไว้ครับ
จุกท้องอยู่
ปอตัวเนอะ
ต้องห่วงดอกขาเดียวกับชีจะอิ่มเลยนะ
เปิดพัดลมในร้านในเพียงเดียว
ฮะ
ตอนนั้นก็เสียบได้นะเปิดพัดลมในห้อนวะ
เออฮ้อน
เปิดมา
แซ่บคักเนาะ
ทั้งหน้าทั้งหลังแม่มโหลด บ่เบิดเพราะ500ที่เดือนนี่
1,350
เบื้องหน้าปากดีบ่ ปานปากมดแดงก็ย้อนปากอย่างนี้เลยไฟช็อตอยู่น่ะ
โอ้โห
อร่อยไหม
แต่ว่าของเฮาคือสายดินเนี่ยหรอก
ปี ลอง โอ้ขอซิมดูหน่อยลองแกะให้เขาสักขาหน่อย
เดี๋ยว
ลูกบอกแล้วมันเป็นบ้านเป็นเฮียนมันคือเฮียนห่างเฮียนหยังล่ะมันก็สิบ่ดีบ่งามไป
มันออกอันนี้เนาะ
เนี่ยแต่มันดีมันงามนั่นล่ะบัดนี้
ขอเออ
เอาขาเด่น
ขานี่
คือบอกขาหนอน
สิหาหัวสวมมาใส่
เออขานอกก็ได้มา ลองดู
ชักโครกนี่มันต้องได้ใช้
ลองดูสักขาหนึ่งว่ามันอร่อยไหม
โอ้โอ้โอ้ย้
อู เดี๋ยว
ไม่เป็นไรเก่งมาก
ดูก่อนนะคะ ปล่อยค่ะปล่อยค่ะ
มันรู้จะแกให้อีกได้ป่ะเนี่ย
ทำไมบัตตาเธอก่อนเขาก่อน
นะ
อืมอร่อย
มันมากินแดงๆนะ
อร่อยมัน
เอาแดงมาให้ลุงนะลุงกินเอง
ก็เหมือนเปิ่นสดแล้วอะเนาะแล้วเปิ่นนะเนี่ย